สวัสดีจ้า มาพี่น้อง เฮามากินข้าวนำกัน มื้อนี้สาวพินก็ได้ แกงหมูพี่น้อง แกงหมูใส่วุ้นเส้น เนี่ยจ้า เพิ่งฮ้อนๆเลยจ้า แล้วก็ขาดบ่ได้ก็เฮาก็ส้มตำ ส้มตำแบบเผ็ดๆแบบแซ่บๆเด้อพี่น้อง เฮาเพิ่งเข้ามาก็สิมีแคบหมูแกล้มคือเก่าเฮาเนี่ยจ้า ไข่ต้ม ไข่ต้ม ผักเฮาก็เป็นถาดแบบนี้แหละพี่น้อง <laughs> มาจ้า เฮามากินนำกัน กำลังฮ้อนๆ ข้าวฮ้อนๆพี่น้องเนี่ย เพิ่งมาฮอด ฟ้าวนึ่งข้าวฮ้อน <laughs> เนี่ยจ้า โอ้ย หิวข้าว <laughs> เพิ่งเข้ามาเมื่อยจ้า ฟ้าวมาตำส้มตำพี่น้อง มาตำส้มตำกิน มาเด้อนี่ ส้มตำเฮากะใส่บักกอก พี่น้องมึงเด้อ บักกอกมาแต่สวน ลืมบอก มีปลาส้มนำเด้อพี่น้อง บ่ อันนี้เด้อพี่น้อง ถึงเวลาแบบหิว มาแซ่บๆนำกันจ้า ใส่ไข่พี่น้อง ต้มไข่แบบอันเนี้ย แซ่บจ้า แซ่บ มันแบบว่าโควิด มันต้องกินกับข้าว ของใหม่พี่น้อง ของใหม่นึ่งฮ้อนๆ ใส่กับปลาส้ม คุยใส่กันกับส้มตำ รสชาติมื้อนี้ โอ้โห สุดยอดเลย ซดแกงหมู <laughs> เต็มคำ คุยส้มตำพี่น้อง ปั่นข้าวคำใหญ่ๆ เผ็ดคัก ไข่ต้มพี่น้อง เริ่มเผ็ดละ มาละ ตำมื้อนี่เผ็ดอีหลีพี่น้อง จะเผ็ดนะ ทั้งกระเทียมทั้งพริก มาพี่น้องกินข้าวนำกัน นี่แก้เผ็ดอยู่พี่น้อง ละมุดหั่นมาแล้ว ไปกินข้าวเข้ากัน ใส่ผักลงไปพี่น้อง แก้เผ็ดก่อน เผ็ดหลาย เข้ากันคัก ข้าวก็ฮ้อน ส้มตำก็ฮ้อน <laughs> แกงร้อนก็ฮ้อน โอ้โห แซ่บคักพี่น้อง เฮ้ย หม้อแกงเผ็ดใส่วุ้นเส้นนะพี่น้อง มีแต่แนวเผ็ดๆ โอ้โห พี่น้อง คำใหญ่ๆ น้ำตาไหล เผ็ดหลาย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด พี่น้อง กินสมุนไพรไปพี่น้อง บ้านเฮาบ่อึดผักกินหรอก แซ่บ ตำเองแซ่บเอง โอ้ คักหลายพี่น้อง ไข่กับไข่แบบยางมะตูมพี่น้อง พี่น้อง ปรุงผักใส่ นี่จ้ะ ข้าวเหนียวก็ อู้ แซ่บพี่น้อง ข้าวใหม่ นิ่ม นี่จ้ะ แก้เผ็ดพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ไผบ่ทันได้กินข้าว มาแซ่บนำกัน พี่น้อง เอาไข่ห่อใส่ ปรุงผักลงไปมัน แคบหมู จ้ะ ปลาส้มพี่น้อง ใบมะกรูดกรอบ ทอดกรอบ หอมดี ปลาส้มห่อผัก ใส่ผักลงไปพี่น้อง แซ่บ กินแบบ <laughs> น้ำหูน้ำตาไหลแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ดหลาย เผ็ดหลายก็แซ่บ เนี่ย ปลาส้มเฮา ปลาส้มทอดแบบพอดีพอดีพี่น้อง เอาใบมะกรูดเข้าไป เชื่อพี่น้อง แซ่บแซ่บ อิ่มนะพี่น้อง มาหันมาต่อด้วยของหวาน เป็นของหวานนะพี่น้อง ละมุด เฮาย่านเผ็ดเลยขึ้นมานำ มันนั่นเลยจ้ะ หวานดีพี่น้อง หวาน แก้เผ็ดได้เลย หวานดี <laughs> หวานหวาน อิ่มแล้วพี่น้องบาดนี้ มาทักมาทายกันเนาะจ้า บ่ได้คิดฮอดกัน สาวพินก็เป็นช่องน้อยๆ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นเพื่อนเป็นหมู่กันได้เด้อพี่น้องเด้อ มีหยังกะทักทายกันมาเด้อจ้า มื้อนี้สาวพินกะพามากินข้าวกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง กะแซ่บๆ เนาะ กะให้กำลังใจกัน สู้ๆ โควิดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้ทุกคนปลอดภัย กะมีกำลังใจทำงานกัน เงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า